1 2 3
สวัสดีครับ วันนี้ ดีใจมากๆครับที่มาวัด
ป่วยใช่ไหมคะ
บุรีราชวนารามที่นี่มีอะไรที่นี่จะมีทางขึ้นเขาสันติเจดีย์จะเป็นเจดีย์ที่มีพระบรมสารีริกธาตุอยู่นะครับ ใครมาเสร็จจะมีความโชคดีมีความสุข วันนี้จะพา FC ทุกท่านขึ้นเขา แล้วไปมีความสุขด้วยกัน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บนเขาครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ การขึ้นหุบผาสวรรค์เนี่ยใช้เวลาไม่นานอย่างที่คิดนะคะ ที่เห็นสูงๆอยู่เนี่ยใช้เวลาเดินแค่ 15 นาทีเองค่ะ และ 15 นาทีนี่คือเราอยู่ตรงนี้ค่ะ315 ขั้น และสถานีต่อไปสันติเจดีย์ใช้เวลาแค่ 10 นาที สถานีต่อไปก็สถานีละ 10 นาทีค่ะ ทุกอย่างเนี่ย 10 นาที 10 นาทีถ้าขึ้นตรงนี้พระยืนก็สูงค่ะ ใช้เวลา 7 นาที แต่ตรงนี้โบนัสก่อนลงค่ะ 5 นาทีเพราะว่าใกล้กัน แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยชั่วโมงครึ่งไม่เกินชั่วโมง 45 นาที แต่ถ้าไปตรงนี้เนี่ยไหว้พระขอพรเสร็จข้างหลังจะเป็น หอระฆังค่ะเคาะระฆังพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็วิวจะสวยมากค่ะ
เห็นพระอาจารย์บอกว่ามีเป็นพระบรมสารีริกธาตุด้วยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปที่พระเจดีย์ก่อน
คือตรงนี้ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะตรงนี้นะอยู่ได้ค่ะ ค่ะ
กดพระเจดีย์เสร็จแล้วไปที่ไหนต่อครับ
นี่ค่ะเจ้าแม่กวนอิมค่ะค่ะ
อ๋อเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็เวียนมา
ก็เดินไปนี่ค่ะค่ะ เป็นวนไปเลยค่ะ
อ๋อวนลูป
เดินไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะลงมาที่เดิมค่ะ
ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆเกือบ2 ชั่วโมง
ชั่วโมงครึ่งไม่เกินชั่วโมง 45 นาทีค่ะ
สบายๆอ๋อ
ส่วนมากเขาจะใช้เวลาอยู่ตรงนี้ค่ะหอระฆังเพราะว่าสวยมากค่ะมองเห็นค่ะ
สวยมากตรงนี้เพราะฉะนั้นใครมาแล้วต้องห้ามพลาดเด็ดขาด
ใช่ค่ะห้ามพลาดค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ขอบคุณพวกนายทุกตัว ที่เดินมาเป็นเพื่อนฉัน ถ้าไม่ได้พวกนายเดินมากับฉัน ฉันก็ต้องเดินอยู่แล้ว แต่พอมีพวกนายมาฉันเลยต้องเดินเพราะไม่งั้นฉันจะแพ้นาย ขอบใจนายมาก เด็กๆทั้งหลาย น่ารักเชื่อฟังณหุบผาสวรรค์ วัดบุรี จำได้แค่นี้ครับผม เราทำได้แล้วนะครับ แต่
ผู้พิชิต365ขั้น
พี่คิดมาแล้ว365ขั้นแต่ยังจะต้องเดินรอบเขาอีกเพื่อไปยังจุดเช็คอินต่างๆอีก5จุด เป็นกำลังใจให้นะครับ ตอนนี้เป็นไร เป็นลม ลมพัด ตึงตึง สวัสดีครับ ตอนนี้ถึงสันติเจดีย์แล้วนะครับ ข้างบนสวยมาก สวยจริงๆ แต่ว่าแลกมาด้วยความเหนื่อย เหนื่อยมากๆครับ มาแล้วต้องมีโอกาสมาให้ได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆข้างๆ ตอนนี้ดูผู้ร่วมทริปของเรานะครับ ตอนนี้นั่งหมดสภาพอยู่ มีเด็กๆอยู่3ตัวเป็นเพื่อน และมีเพื่อนร่วมทางคือ คุณหมอวราวุธ และภรรยา เพื่อนๆทั้งหลายมาดูครับ เดี๋ยวจะแผนภาพให้ดู โอ้ยสวย นึกถึงเขาสมอแขงแล้วนะหมอเนาะ เขาบนเขาสมอแขงเนาะ ครับ มองไกลๆครับ จะเห็นพระพิฆเนศนะครับ นี่ พระพิฆเนศนะครับเดี๋ยวผมซูมเข้าไป โอเคนะพระพิฆเนศนะครับ ข้างบนเป็นพระประธานพร นะครับ มีทางขึ้นไปเดินได้รอบเลยนะครับ และซ้ายมือเป็นพระเยซูคริสต์ ครับความสุข ของปวงชนทุกคน บนยอดเขาสันติเจดีย์ หุบผาสวรรค์นะครับ ใครว่างเชิญชวนครับที่จังหวัดราชบุรี คงไม่ได้เดินไปทุกที่แน่ครับ เพราะว่าตอนนี้เหนื่อยมาก ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่รับชม อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ สวัสดีครับ ครับเปลี่ยนใจแล้วครับขออนุญาตเป็นที่สุดท้าย ตอนนี้เราอยู่ที่พระพุทธถวายเนตรนิรภัยตรงที่นะครับ ตรงนี้ทำให้ต้องเปิดคลิปอีกรอบหนึ่งยังไงขอบคุณ FC นะครับ ที่จะมาเที่ยวที่จังหวัดราชบุรีนะครับ ก็ มาให้ได้ครับห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะเป็นสถานที่ unseen นะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ มีข้อคอมเมนต์อะไรอย่าลืมกดคอมเมนต์มากันนะครับทั้งลบทั้งด่าทั้งว่าอะไรไม่ว่าครับยังไงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย